สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ ก็อยู่กับโหมดของ โมบา ห้า วี ห้า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวที่ผมจะหยิบนำมาแนะนำวิธีการเล่นก็คือตัวของ capheny นะครับ ที่เป็นในตำแหน่งของ Carry นะครับ จริงๆในการเล่น patch patch ใหม่นะ บางทีนะเขาอาจจะเอามายืน ถ้าแบบดูในการแข่งขันนะ เขาจะเอามายืนบางทีเอาไปยืนของเลนเลน off นะ ที่มันจะเป็นเลนของมังกรเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบมาคนเดียวบางทีเราก็เล่นเล่นแบบทางปกตินี่แหละ มันก็จะมีแบบต้นเกมมา มัน ระบบมันก็จะบอกนะว่าให้ให้ให้ไปทางไหนนะครับ เหตุผลในรอบนี้ที่ผมหยิบตัวของคาเฟนี่มาผมเอามาแก้ไขแก้ทางตัวของไฮยาเตะนะครับ เพราะไฮยาเตะมันมันแพ้ทางตัวของคาเฟ่นะ แต่ว่ามันจะแพ้ในเรื่องของช่วง late game นู่นแหละ สิ่งที่คล้ายๆกันก็คือมันไม่ได้ใช้ตัวของ mana นะครับ แต่มันใช้เป็นค่าของพลังงานหลอดสีขาวแทนนะครับ หลอดสีขาวนี่จะใช้ได้ตอนที่แบบเราจะกด skill หนึ่งกับ skill ulti นี่แหละ capheny จะโหดมากนะครับ ในเวลาที่แบบมีพวกไอเทมคีอะไรประมาณนี้หน่อยนะครับ ผมจะเลือกเป็นเซตของไอเทมที่มีอ่ารองรองเท้าแกนซีซีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเราโดนพวก mage พวกอะไรแบบนี้มามันเยอะไง โอเค ถ้าเป็นแบบนี้เราไล่ใครได้เลย นี่ ส่วนมากผมจะกดนี่แหละ กดกด skill หนึ่งแบบยิงหลอกๆเข้าไปหน่อย เวลาที่จะกด skill หนึ่งแนะนำว่าให้กด skill สองหนึ่งรอบแล้ว แล้วเราก็กด skill หนึ่งทันทีนะ เพราะว่ามันจะได้ stack ของเห็นปะ มันจะได้ได้ stack เต็มสิบนะครับ มันจะพวกบวกบวกพวกพลังโจมตีพลังคีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill Challenger ส่วนมากที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะเป็นรองเท้านี่แหละเป็นเป็น sprint นี่แหละที่เอาไว้หนีนะครับ จะไม่ค่อยใช้ flicker นะ เพราะว่า skill สองมันมันมันสามารถสไลด์ไปยังทิศทางที่กำหนดได้ไง แต่อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ใช้ได้คล้ายๆกันนะครับ เขาก็เลยแนะนำเป็นรองเท้านี่แหละ ผมจะพยายามแบบเคลียร์ creep lane ก่อนนะเพื่อนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องหาเงินให้เร็วที่สุดนะ นี่แหละส่วนมากเขาเลือกเป็นพลังแฝง พลังแฝงรวยกันนี่แหละ เพราะว่าบางทีนะเราเราเล่นคนเดียวไง เราเล่น solo rank มันจำเป็นต้อง พยายามแบบ save ตัวเอง แล้วก็พยายามแบกตัวเองให้ได้นะครับ ซึ่งมันจะยากตรงนี้แหละ นี่เนาะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามเล็งๆก่อน โอ้ย ทีมเข้าว่ะแต่ว่า อ่ะผมรีบใช้ skill เคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน ไปแล้วทีนี้ครับ โอเคไปได้ละ รองเท้ายังไม่พร้อมนะครับ อุ้ยเลือดเหลือนิดเดียวกันแบบนี้ เก็บงานนะครับ เพื่อนเรียบร้อยครับ บอกเลยว่าถ้าเขาไล่บางทีถ้าเราถ้าเขาวิ่งแบบใครเราเนี่ยนี่เห็นปะมันจะคล้ายๆกับกับตัวของฮายาเตะนะครับที่แบบ อ่าเวลาที่เราวิ่งวิ่งหนีมันยังสามารถไคกลับหลังได้ไงจะคล้ายๆกับฮายาเลยแต่ว่ามันจะได้ได้เปรียบในเรื่องของระยะนะครับ ระยะอย่างเช่นฮายาเตะเวลาใช้ skill หนึ่งอะบางทีใช้ไปแล้วปั๊บมันมันจะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ไงแต่ไอตัวนี้นี่คือมันเป็นเลเลเซอร์แบบกำหนดทิศทางได้นะครับมันจะยิงไปทางฮีโร่หรือว่ายิงยิงไปตาม creep ตามตามปุ่มที่เรากดนี่แหละ มันจะเลือกได้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่แก้ทางฮายาเตะได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่แม่ไม่ใช่แก้ทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันอยู่ที่คนเล่นด้วยแหละ แต่ว่ามันจะเล่นเล่นยากกว่า เล่นยากกว่านิดนึงนะครับตัวนี้ ก็ skill เอาตัวรอดก็ skill กดกดกด sprint แล้วก็ในเรื่องของ skill สองที่อยู่ในโหมดของของของปืนนี่แหละ โอเคเราก็ใช้ skill แบบไล่ๆเขาออกออกไปนะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าแบบมีตัวโซนพื้นที่ให้เหมือนอารัมอะไรแบบนี้นี่ดีมากๆเลยนะครับ วิวิ เอาสักทีได้ไหมไม่ถึงนะครับ อ่านี่แหละส่วนมากก็ผมก็จะกด เวลาถ้าเราจะตี creep ตีอะไรเราก็อาจจะกดกด skill สองก็ได้นะครับเพื่อให้ stack มันเต็มสิบนะครับมันจะได้ยิงแรงๆนะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสติดคีนะครับ อุ้ยได้นะเนี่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 ย ทีเดียว โอเคเพื่อน เห็นปะ skill สองมันสามารถสไลด์ออกมาได้แต่ว่าจะจะต้องอยู่ในในโหมดของปืนนะครับปืนเลเซอร์แต่มันก็มีข้อเสียในเรื่องของลดความเร็วลงครึ่งหนึ่งแบบอะไรประมาณนี้แหละ อ่าเวลาที่ผมเล่นคนเดียวส่วนมากผมจะไม่ค่อยออกจาก ออกจากป้อมเลยนะครับ อ่า safe safe หน่อยเล่น safe safe หน่อย โอเคเราก็จะพยายามดูที่ minimap นับจำนวนของฮีโร่นะครับ ถ้าแบบ mage mage หายด้วยนี่โอเคแบบนี้เริ่มอันตรายแล้วแต่ถ้า mage ยังเรายังเราเรายังเห็น mage อยู่ตรงกลางแปลว่าเราก็ระวังแค่ป่า ประมาณนั้นเพราะว่าพวก roam roaming มันจะอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นปะ skill หนึ่งเอาจริงๆมันใช้ลาดได้เป็นอย่างดีนะเพื่อนนะยิ่งแบบ item ครบๆหน่อยโหยิงทีนี่ขี้สองสามพันนะครับ เซตของพลังแฝงก็ทั่วไปแล้วก็ rune ส่วนมากเขาเอาใช้เป็นแรมเพกสิบเมตรนะครับก็คือเน้น เน้นอัตรา critical ให้แบบมันแรงๆไปเลยนะครับ โอเคเพื่อนพอเราฆ่าได้ปั๊บเราก็ ทำสัญลักษณ์บอกว่าจะไปเลนล่างอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนก่อนไปเอาไขป้อมสักหน่อยนะครับ อ่าเห็นปะทีมมาโซนให้ จังหวะนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ก็เอาป้อมต่อไป โอ้โหเขาปิดป้อมพอดีนะครับ เหลือหกสิบห้าเดี๋ยวให้ทีมมาเคลียร์เราไป เราไปเล่นด้านล่างต่อแล้วกัน อืมเสียป้อมนะเพื่อน อ่ะไม่เป็นไรเอา มังกรก็ได้ครับหาเงินนะครับเอามังกรเล็กหาหาเงิน เวลาเพื่อนๆที่อยู่ในวงมันจะได้รับเงินนะครับแล้วแล้วก็ อ่าเลือดฮิวเลือดทุกคนนะครับที่อยู่ในวงส่วนมากก็มีแต่พวกลมอะไรอะไรประมาณนี้ที่เข้าเข้ามาถ้าแบบพวกการแข่งขันนะเขาจะเอาพวก carry ไว้เลนนี้นะครับ แล้วก็เวลาป่าป่าจบป่าจะจบเลน off นะครับ ซึ่ง patch สี่จุดศูนย์ นี้เป็นอะไรที่น่าน่าเล่นกว่า patch แรกเยอะเลยนะมันมันมันคนที่หัดเล่นบางอ่าคนคนที่เล่น patch เก่าแล้วมาเล่น patch ใหม่ก็ต้องมีอะไรที่ปรับปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับ โอเคตอนนี้คีย์อยู่ที่พันหกนะครับ ข้อสำคัญเลยนะเพื่อนๆนะเราเป็น carry เราอย่าล้ำหน้านะครับ เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมคีย์แรงนะครับ เอ็มเอมิลี่ไล่เราไม่ไม่น่าจะได้นะเพราะว่า speed เขาก็แบบพอๆกับเราเพราะว่าเรายิ่งมีในเรื่องของ sprint ด้วยนะครับมันก็เอาตัวรอดได้นะครับ แต่ตัวที่ต้องกลัวบางทีถ้าฮายาเตะแบบโดดลำเข้ามานี่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ นี่ไงผมเห็นปะผมจะเก็บ skill หนึ่งเอา <laughs> จริงๆถามว่าเอาไว้ลาดไหมมันก็ตอบได้ไม่เต็มปากแต่ว่าจริงๆมันก็คือเอาไว้ลาดนั่นแหละ โอเคคีย์อยู่ที่ประมาณสองพันสี่นะครับ เอาสักหน่อยพันหกพันกว่าๆสูงสุดก็ประมาณสอง สองพันกว่านะครับตอนนี้ พยายามแบบเดินอ้อมๆหลังหินนะเพื่อนเราอย่าไปแบบไปเดินไฟท์โดยโดยตรงซึ่งมันเสี่ยงมากนะครับ ไม่ได้นี่นี่นี่ต้องต้องระวังตัวของเวเลสดึงนะครับ ป้อมสักหน่อยโอเค แต่ว่าถ้าเราเล่นบางทีถ้าเราเล่นแบบมีระเบียบแบบยืนให้เป็นกะจังหวะดีๆก็ มันถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลวงยากมากๆนะครับ แต่ว่าตัวที่เราแบบกลัวจะจัดเลยสำหรับทีมเขานะก็คือตัวของแรดนะครับเพราะว่าแรดเข้ามาชุดเดียวจบเหมือนกันนะ แต่ตัวของเวเลสยังมีโอกาสหนีได้ไง แต่ว่าแรดนี่คือเข้ามาชุดเดียวนี่จบแน่นอนครับเราไม่สามารถต้านทานได้ แต่ว่ารอบนี้มันเป็นเราแบบเกมนำจัดๆไงผมก็เลยเล่นได้นะครับ นี่นี่นี่ต้องต้องระวังเวเลสเวเลสมันดึงอะไรประมาณนี้นะครับนี่เห็นปะมันก็ทำให้เราแบบเจ็บได้เหมือนกัน วิแบบนี้ก็เรียบร้อยใช่เพื่อน เรียบร้อย เห็นปะเราก็สาค่อยๆแบบวิ่งไล่ใครเข้าเข้าไปนะครับ น่าจะได้ป้อมสักหน่อยนะ เอาเลือดสักหน่อย แต่ว่าเสี่ยงนะ เรา เรา เราต้องระวังตัวของแรดแล้วก็เวเลส นี่ไงมันดึงเข้ามาดึงแบบนี้ เจ็บพอสมควรนะครับ อืม เกือบตาย อย่า อย่าพึ่ง โอ้โห เห็นไหมผมว่าแล้ว คือบางทีนะ มันถ้าเขาเข้าถึงตัวเราได้ปั๊บเราก็จบเหมือนกัน เพราะว่า รอบนี้ผมไม่ได้ออกของป้องกันอะไรไง เราออกเป็น damage ล้วนนะครับ มันก็เสี่ยงอะไรประมาณนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยว รอเกิดก็ค่อยเอาไปทำ fight ใหม่ก็ได้นะครับ ตอนนี้คือเราเกมเรานำเลยแหละ สบายๆนะครับ อย่ามาป้อม เขาได้ป้อมเราแค่ป้อมเดียวเอง ป้อมเอง ป้อมเดียวเองนะครับ แต่ว่าเราล้อเขาไปเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ป้อมชั้นในนะครับ อื้อหือ เพื่อนจังหวะนี้ผมเข้ามาไม่ทัน ไม่ทันนะครับ บอกเลยว่าหมดทีมเขาตัวที่ผมต้องระวังมีแค่ตัวเดียวก็คือตัวของแรดนะครับ ตัวเดียวเลย ตัวอื่นสบายๆนะครับ ยิ่งมีอารัมแบบต้น ต้นเกมคือเขาดูแลเราดีไง เขาเรียกว่าการโซนพื้นที่ให้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เอาสักบาท โอเค ได้อยู่นะครับ หนึ่งดอกไปก็เจ็บนะครับ หนึ่งนัดก็คือ อ่า โดนไปเห็นว่าเจ็บพอสมควร แต่ว่าตัวของ เอมิลี่มัน มันเป็นโรมมิ่งไงรอบนี้มันก็เลยแบบถึกๆหน่อยนะครับ นี่นี่ตัวที่ผมต้องระวังก็คือตัวของฮายาเตะนะครับ นี่ถ้าตัวของแรดใช้ skill หมดก็คือเราก็วิ่งไล่ใครได้สบายอะ เสียดายฮายาไม่ ไม่ตายนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ เอาด้านข้างต่อนะครับ ป้อมนะครับ เราผมรอบนี้ผมตีป้อมก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาตีคนนะครับ โอเค ได้เป็นตัวของมูราด้วยนะ ผมว่ารอบจริงๆ ตอนนี้เราตีเอาป้อมอีกสัก อีกสักป้อมหนึ่งจะได้ชัวร์ๆก็ได้ครับ จริงๆ ตอนนี้ก็คือมันจบได้แล้วนี่ นี่ไง โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนะนำมาทางการเล่นเบื้องต้นของตัวของคาเฟนี่นะครับ ในตำแหน่งของ Abyssal Dragon Lane นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองมากนะครับ เอาไปแก้ทางตัวของฮายาเตะที่มันอยู่แบบ rank เอส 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 ที่แบบเป็นช่องของ Doiser Channel ได้แนะนำไว้นะเพื่อนนะ ตัวนี้คือมันแบบเล่นเล่นง่าย เอ้ย ตัวนี้มันเล่นเล่นยากพอประมาณ แต่ว่ามันสามารถแก้ทางคาเฟน แก้ทางฮายาเตะได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ไอเทมก็ซื้อ standard พื้นฐานเลยที่เขาแนะนำมาเนาะ กัน ซี ซี ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ